ปัดทำอะไรอ่ะ
ฉันขอคลายเครียดสักตัวนะ
ปัดจะบ้าเหรอ จะมาสูบบุหรี่อะไรตรงนี้ เดี๋ยวตอนไปยื่นเอกสารก็เหม็นตายหรอก
ก็มันเครียดอะแล้ววันเนี้ย บริษัทก็นัดเราส่งใบเสนอราคา ทำไม่ได้นะ บริษัทพ่อฉันเจ๊งแน่
ฉันรู้น่ะ ถ้าบริษัทพ่อเธอเจ๊งอ่ะ ฉันก็ตกงานไปด้วย ฉันก็ไม่ยอมหรอก ไหนจะบ้านไหนจะรถที่ต้องผ่อนอีกอ่ะ เอาน่ะ ฉันจะช่วยทำทุกทางให้เราได้งานนี้
อืม ไปเถอะ
อ่ะเดี๋ยวก่อน ฉันว่าเราไม่ต้องรีบหรอก เราอยู่แถวๆเนี้ย รอดูคนอื่นก่อนดีไหม เผื่อมีอะไรเราจะได้
อืม ก็ได้
ขอโทษค่ะ โอ๊ย ขอโทษนะคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่คุณมาส่งใบเสนอราคาเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เออ พอจะบอกได้ไหมคะ ว่ามาจากบริษัทอะไร คือพวกเรามาจากบริษัทไลออนนะคะ
เออ เออ คือพวกเราจะได้รู้จักกันไว้นะคะ
อ๋อ ฉันมาจากบริษัทสมายอะค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ค่ะ เอาไว้ถ้ามีโอกาสเราค่อยดีลงานกันนะคะ
ค่ะ
ถ้าไม่อยู่ในคุกซะก่อนนะ ฉันแนะนำนะ เธออย่ายื่นใบเสนอราคาเลยดีกว่า
ใช่ ฉันว่าคุณกลับไปเถอะ ก่อนที่พวกฉันจะเปลี่ยนใจแฉความเลวของคุณ ให้ท่านประธานรู้
พวกฉันมีหลักฐาน ความเจ้าเล่ห์ของบริษัทคุณไว้หมดแล้ว
ไม่ต้องห่วงนะคะ บริษัทสมายต้องได้งานนี้อย่างแน่นอน ฉันเอาเงินออก แค่นี้ก็จบ
ไม่จบ แค่นั้นยังไม่พอ ฉันขอให้เธอฉีกใบเสนอราคาทิ้งซะ
ไม่งั้น ฉันจะส่งหลักฐานตำรวจ รับรอง เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่ บริษัทจะถูกฟ้องชัวร์
ฝากไว้ก่อนเถอะ แล้วเราจะได้เจอกันอีกแน่
ชอบเข้าข้างเราแล้ว คู่แข่งเสร็จไปหนึ่ง
ทีนี้เราก็มีโอกาสที่จะได้แล้วสิ แน่นอน
เอ้าพ่อ
ทำอะไรอยู่ลูก
หนูกำลังดูเมลเทียบราคาอยู่ค่ะพ่อ
อืม
บริษัทไลออนเสนอราคามา ยี่สิบ ล้าน บริษัทสมายเสนอราคามา สิบเก้า ล้าน อืม เอ๊ะ พ่อมีอะไรหรือเปล่าคะถึงมาหาหญิงเนี่ย
พ่อก็จะมาบอกเราเรื่องนี้แหละ เพราะว่าหญิงไม่ต้องเทียบหรอก เอาบริษัทไลออนแหละ ราคามันก็ห่างกันไม่เท่าไหร่อ่ะ
เอ้า แต่บริษัทไลออนแพงกว่านะคะ
เอาเถอะนะ บริษัทไลออนเขาเคยช่วยพยุงบริษัทพ่อตอนเรามีปัญหาอยู่นะ ตอนนี้บริษัทเราตั้งตัวได้ พ่อก็เลยอยากตอบแทนเขาน่ะ
อืม งั้นก็ได้ค่ะ
งั้นพ่อรบกวนหญิงทำสัญญากับบริษัทไลออนเลยแล้วกันนะ เสร็จแล้วเอาไปให้พ่อเซ็นที่ห้องนะ
ก็ได้ค่ะ
ขอบใจมาก อย่าลืมเอาไปนะ
ค่ะ ฮัลโหลค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังเอาเอกสารไปให้ค่ะ ส่วนใบเสนอราคา เดี๋ยวหญิงแนบไปให้อีกทีนึงนะคะ
สงสัยจะอีกบริษัทแน่เลยอะ
นั่นน่ะสิ
เอาไงดีอะฟ้า ถ้าเขายื่นราคาน้อยกว่าเรา จะทำยังไง
สงสัยงานนี้ ต้องลุยกันซึ่งซึ่งหน้า
เอางั้นเลยเหรอ
อืม มาคนเดียว ตัวก็เท่าลูกหมา ฉันว่าเขาสู้เราสองคนไม่ได้หรอก ขู่ให้มันกลัวกลับไปดีกว่า
ป่ะ
ค่ะค่ะ งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะ เออคุณสองคนมาจากบริษัทไลออนหรือเปล่าคะ
แหม รู้จักบริษัทพวกเราด้วย
ใช่ บริษัทพวกฉันเอง
อ๋อ มาเรื่องใบเสนอราคาใช่ไหมคะ พอดีเลยค่ะ ฉันก็มาเรื่องใบเสนอราคาเหมือนกัน
นี่ ฉันขอดีๆนะ เธอกลับไปดีกว่า อย่ามายุ่งกับโปรเจกต์นี้เลย ยังไงเธอก็ไม่ได้หรอกงานเนี้ย
อ้าว ทำไมล่ะคะ
เธอไม่จำเป็นต้องรู้หรอก เอาเป็นว่าพวกฉันมีความจำเป็นที่ต้องได้งานนี้ก็พอ
ใช่ เพราะฉะนั้น ฉันจำเป็นต้องได้งานนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือใครจะเป็นอะไรก็ตาม
ฉันว่าเธอกลับไปเถอะ ไม่ต้องเสนอหรอก ใบละคงราคาอะไรเนี่ย
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ คุณทำแบบเนี้ยฉันว่ามันไม่ถูกต้องนะคะ แล้วคุณก็ยังไม่รู้ว่าท่านประธานจะเลือกบริษัทใคร คุณควรจะสู้ด้วยความยุติธรรม
ฉันจะสู้ด้วยวิธีไหนมันก็เรื่องของฉัน เอาเป็นว่าถ้าเธอไม่อยากเจ็บตัว ก็กลับไปเถอะ
ไม่คิดเลยนะว่าบริษัทใหญ่โตจะมีพนักงานนิสัยแย่ๆแบบนี้
เข้าใจผิดแล้วแหละ พวกฉันไม่ใช่พนักงานกระจอกกระจอกนะ
ฉันคือลูกสาวประธานบริษัทไลออน
ฮะ เธอคือลูกสาวบริษัท โอ๊ย แล้วกันไปใหญ่ ฟังนะ ฉันไม่กลับ
ไม่กลับใช่ไหม
เฮ้ย นี่เธอกำลังจะทำอะไรอ่ะ นี่ นี่เธอกำลังจะทำอะไรอ่ะ อย่านะ นั่นมัน
นี่ เธอเสียสติไปแล้วหรือไง ฉันทำลายเอกสารแกแล้วแท้ๆแกยังมาขำอีก
ใช่ สงสัยจะเป็นบ้าไปแล้ว
ฉันดีใจต่างหากที่บริษัทของฉันไม่ต้องร่วมงานกับบริษัทของพวกเธอ ฉันอุตส่าห์เอาสัญญามาให้ แต่พวกเธอกลับทำลายสัญญาด้วยมือของพวกเธอเอง คนที่ทำดีไว้ตั้งแต่ต้น จนเชื่อถือไว้ใจได้ แต่พอผ่านไป กลับทำชั่ว ลบล้างความดีที่ตัวเองเคยทำไว้ อย่างง่ายดาย เสียใจด้วยนะ ฉันคงต้องบอกพ่อฉัน ถึงเหตุผลที่ไม่เอาบริษัทของพวกเธอแล้ว
ฉันขอโทษนะคะ เดี๋ยวฉันส่งใบเสนอราคามาให้ใหม่ เออได้ไหมคะ
ฉันขอโทษจริงๆนะ ฉันไม่รู้ว่า
เหลือแต่เท่าฐานขนาดเนี้ย ถ้าเธอทำมันขึ้นมาใหม่ได้ เธอก็ช่วยทำจิตใจของพวกเธอ ให้มันดีขึ้นมาด้วยนะ
เออขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ
พวกเราขอโทษค่ะ
ขอโทษนะคะเดี๋ยวฟังค่ะเดียวกันนะคะ เจ๊งแน่เลยอะ
ทำไงดีฉันก็ตกงานแน่เลยเนี่ย ไหนจะรถไหนจะบ้านฉันอีก
นี่เธอยังห่วงตัวเองเหรอ
นี่นี่
ครับ
รู้จักรีสอร์ทล้านวิวไหม
ฮะ อะไรนะครับ
นี่ รู้จักรีสอร์ทล้านวิวของคุณชัยโชติไหม
อ๋อ รู้จักครับ
อ้าว รู้จักก็บอกทางมาสิ
อ๋อ คุณจะถามทางไปใช่ไหมครับ
ก็ใช่อะสิ ถ้าไม่ถามทางแล้วฉันจะจอดรถให้เสียเวลาทำไม
โอ้โห คุณ ดุจัง นี่คุณแน่ใจนะว่าจะขอความช่วยเหลือเนี่ย
นี่ อย่ามาปากดีกับฉันนะ แค่คนทำไร่ทำสวน
ทำไม
ยังมีปัญหาใครนะอิม
นึกว่าจะเก่ง ทีเนี้ยบอกทางฉันได้ยัง
ตรงไปอีกประมาณสองร้อยเมตร เลี้ยวขวา แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆ เลี้ยวซ้ายก็ถึงแล้วครับ
แค่นั้นแหละ
ครับ
คนอะไร ขอบใจสักคำก็ไม่มี
ไปอิม ไปเร็ว
นี่ พวกแกหลอกฉันใช่ไหม
ฮะ อะไรนะครับ
นี่ พวกแกหลอกฉันให้หลงทางใช่ไหม
ผมไปหลอกอะไรคุณครับ
ก็หลอกฉันให้หลงทางไง พวกโสโครก แกล้งฉันใช่ไหม ทำไมฉันขับไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วมาวนกลับมาที่เดิมได้ไง
เอ้า ก็คุณเลี้ยวผิดแล้วมันจะไปเจอรีสอร์ทได้ไงแล้ว
ฉันไม่ผิด ก็แกบอกให้ฉันตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายฉันก็ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายแล้วไง
เดี๋ยวก่อนนะครับก็ผมบอกให้คุณตรงไปสองร้อยเมตรแล้วเลี้ยวขวาก่อนแล้วค่อยเลี้ยวซ้ายไม่ใช่เหรอครับ
ฉันก็ไม่ได้สมองปลาทองเหมือนใครบางคนนะเมื่อกี้พี่ชายฉันก็พูดถูกแล้วนะ หืม นี่แกว่าฉันเป็นปลาเหรอ ถ้าฉันจะเป็นปลาเนี่ยนะฉันก็คงจะเป็นปลาแซลมอนเกรดพรีเมียม ไม่เหมือนพวกแกหรอก ปลาช่อนลุยสวนกระจอกกระจอกเงี้ย แหม คุณนายแต่งตัวก็ดีแต่ปากไม่ดีเหมือนหน้าตาเลยเนาะ
อิมพอแล้วพอแล้ว
นั่งเด็กกระโปโล สักฉันพูดน้อยไปซะแล้ว ถอยไปสิ
เฮ้ย
เป็นไง ได้น้ำไปขวดหนึ่งแล้วสดชื่นขึ้นบ้างไหม
อะไรของคุณเนี่ยทำไมต้องทำกันขนาดนี้ด้วยเนี่ย
นั่นน่ะสิไม่มีมารยาทเลย แล้วทีเนี้ยจะบอกทางดีๆได้หรือยังว่าไปทางไหนอะ ไม่ต้องไปบอกหรอกเราก็บอกทางเขาถูกแล้วอะแต่เขาดันเลี้ยวผิดเองช่วยไม่ได้
เฮ้ย นี่รอบที่สามแล้วนะคุณคุณฟังผมดีๆนะ ตรงไปก่อนสองร้อยเมตรเลี้ยวขวาแล้วค่อยเลี้ยวซ้าย จำได้แล้วใช่ไหมครับ
เออ ร้อนก็ร้อน ชนบทแบบเนี้ยไม่จำเป็นนะฉันไม่มาหรอก รอไปสิ พี่ไปบอกเขาทำไมอ่ะเป็นฉันนะฉันจะให้วนอีกสักสิบรอบยี่สิบรอบ คนอะไรแย่มาก
เฮ้ย อิ่มเอ้ย พอเหอะถ้าเราคิดว่าเขาแย่อะเราก็อย่าไปลดตัวทำตัวแย่แบบเขา
อืม
ขอโทษนะคะ
อย่าบอกนะว่าถามทางอีกแล้ว
เออ มีอะไรเหรอครับ
เออขอโทษนะคะ จะรบกวนถามทางไปรีสอร์ทล้านวิวของคุณชัยโชติหน่อยค่ะ คุณพอจะรู้จักไหมคะ
โอ้ยอะไรเนี่ยเจอแต่คนถามทาง
โอ้ย มีคนถามหลายคนแล้วเหรอคะ ช่วยบอกอีกสักคนได้ไหมคะ
อ๋อ ได้สิครับ คุณตรงไปนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวา
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยวซ้าย อีกนิดนึงก็ถึงแล้วครับ
โอ๊ยขอบคุณนะคะ พอดีแถวนี้ไม่ค่อยมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะ เลยเปิด จี พี เอส นำทางไม่ได้ ก็เลยต้องรบกวนถามทางอะค่ะ
โหย ไม่เป็นไรหรอกครับ เรื่องแค่นี้เอง
เออแล้วนี่พวกพี่สองคนจะไปไหนกันคะ
อ๋อ เราจะไปรีสอร์ท
เออใช่รีสอร์ทร้านวิวไหมคะ ถ้าใช่ไปด้วยกันได้นะคะ
เออไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมเดินลัดทุ่งไปนิดนึงก็ถึงแล้วครับ
อืม ถ้าอย่างนั้นติดรถเจ๊ไปไหมคะ เพราะไงเจ๊ก็ต้องไปทางรีสอร์ทอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรครับ พวกผมเนื้อตัวไม่สะอาด เดี๋ยวรถคุณจะเปื้อนเอา
โอ้ยมีน้ำใจช่วยเหลือกันค่ะ อีกหน่อยเราอาจจะได้เจอกันบ่อยๆก็ได้นะคะ
เอ้า คุณจะย้ายมาอยู่แถวนี้เหรอคะ
เปล่าหรอกค่ะ เจ๊ก็แค่มีความหวัง ถ้ามาเสนองานคุณชัยโชติผ่าน เจ๊ก็คงได้มาตรวจงานที่นี่บ่อย
คุณชัยโชติเจ้าของรีสอร์ทที่เนี่ยเขาใจดี ใครๆแถวนี้ก็รู้จัก ขอให้คุณได้งานที่นี่นะคะ
ๆ ขอบคุณค่ะ อืม แต่ก็ต้องไปแข่งงานกับบริษัทอื่นอยู่ดี แต่ก็ช่างมันเถอะค่ะ เราทำงานของเราให้เต็มที่ก็พอ แถวนี้อากาศดีนะคะ ลมลื่นน่าอยู่มากเลย ต้นไม้เยอะเลย
ไปพี่ ขึ้นรถพี่คนสวยไปลงแถวหน้ารีสอร์ท
เฮ้ย อิม ไม่รู้จักเกรงใจเขาเลย
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ ไปเถอะค่ะ ถือว่าเรารู้จักกันแล้ว ไปค่ะ
ครับ
ไปค่ะ ไปด้วยกัน ขึ้นเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีครับคุณเจฟฟี่คุณชมพู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออขอโทษนะครับพอดีผมติดธุระด่วนจริงๆยังไงเดี๋ยวผมส่งตัวแทนมาคุยนะครับ
อ๋อเหรอคะ ไม่มีปัญหาค่ะ แล้วแต่คุณชัยโชติสะดวกเลยค่ะ
เดี๋ยวคงมามั้งครับ
ค่ะ
อ่ะมาพอดีเลยครับ เท่อิ่ม ไปไหนกันมาเนี่ย พ่อรอตั้งนาน โทรศัพท์ก็ไม่เอาไป
ก็พี่เทอะพาอิ่มไปตรวจงานที่ไร่มารถเสียก็เลยต้องเดินกลับอะพ่อ
อ้าวเหรอ เท่ยังไงเรื่องราคาที่จะขยายรีสอร์ทอะ เท่ตัดสินใจแทนพ่อได้เลยนะ
อ๋อ ได้เลยครับ ไม่ต้องห่วง
พอดีพ่อต้องรีบออกไปงานโอท็อปกับท่านผู้ว่านะ
งานโอท็อปเหรอ อิ่มไปด้วยพ่อ ขออิ่มไปด้วยนะ อิ่มเปลี่ยนชุดไม่เกินสิบนาทีนะพ่อ
ยุ่งจริงๆเลย งั้นเดี๋ยวพ่อไปรอที่รถนะ
ได้ค่ะ
ผมขอตัวก่อนนะครับ
ขอให้คุณเจฟโชคดีนะคะ ขอบคุณนะคะ
อ่ะสองคนเชิญนั่งก่อนครับ เอ่อ คุณเจฟครับ ผมขอดูเอกสารคุณเจฟหน่อยครับ
อ๋อ ได้ค่ะ นี่ค่ะ
อืม ราคาดูน่าสนใจดีนะครับ
เออ อันนี้คือเอกสารของบริษัทชมค่ะ
อ๋อ นะครับ คุณเจฟนี่ดูเป็นคนรักธรรมชาติดีนะครับ
ใช่ค่ะ เวลาที่เราได้อยู่กับธรรมชาติมันรู้สึกผ่อนคลาย แบบบอกไม่ถูกเลยค่ะ
ไว้รอบหน้าคุณเจฟมาตรวจงานที่รีสอร์ท ผมจะพาชมวิวให้ทั่วรีสอร์ทเลยนะครับ
เออหมายความว่าไงคะ คือแสดงว่าคุณเท่เลือกบริษัทเจฟแล้วใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ คุณเจฟน่าจะเหมาะกับการมาดูแลงานที่นี่ ที่ที่มีรอบข้างเป็นธรรมชาติ เป็นมิตรไมตรีกับชาวบ้าน พ่อผมก็ชอบคนแบบนี้นะครับ เราอยู่กันแบบพี่น้อง เกื้อกูลช่วยเหลือกัน ไม่ได้แรงน้ำใจ ไร้มารยาทเหมือนใครบางคน
เออเดี๋ยวนะคะคุณเทพ ราคาที่เตรียมมาเนี่ย เป็นราคาที่เราคุยกันได้นะคะ สำหรับรีสอร์ทล้านวิวเนี่ย ทางบริษัทชมยินดีลดราคาให้เป็นพิเศษเลยนะคะ ขอเพียงแค่คุณเทพไว้ใจบริษัทเรา
อ๋อ คงไม่หรอกครับ คุณมันเป็นปลาแซลมอนชั้นดี คงไม่เหมาะที่จะมาอยู่กลางท้องไร่ท้องนาแบบพวกผม คุณเจฟรีบไหมครับ
อ๋อ ไม่ค่ะ
งั้นถ้าไม่รีบเดี๋ยวผมพาคุณเจฟไปชมบรรยากาศรอบๆรีสอร์ทเผื่อจะมีไอเดียใหม่ๆอะ เชิญครับ
ได้
เดี๋ยว